หนึ่งสองอันนี้หนึ่งอันนี้สองนี่หนึ่งสองนะครับมานี่สาม สามนี่ครับ สามนี่สี่ สี่ ห้าหกนี่ใหญ่แล้วยาวแล้ว ห้าหก ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราลุงกลมอยู่ที่สวนไผ่ Nanaaphan นครนายกครับ ตอนนี้อยู่กับกอไผ่ฟ้าหม่นมรกต ตอนนี้กอนี้ปีที่สี่แล้วแต่ว่ามันอยู่ในสภาพคือเราปลูกคัดพันธุ์นะครับแต่ปรากฏว่าตัวนี้นี่คือพันธุ์ที่เราปล่อยตัวแรกก็ต้องขอขอบคุณแหล่งพันธุ์จากมิสเตอร์เคนะครับก็ไปเอามาสองคันรถแบบปิกอัพใหญ่ๆเลยนะครับก็มานั่งคัดตอนนี้เราปล่อยตัวแรกคือตัวนี้ครับเนี่ยครับตัวนี้ฟ้าหม่นมรกตที่เรามองตอนสมัยที่เราไปรับพันธุ์มาเนี่ยนะครับ ไม่ใหญ่มาก ลำประมาณสักแค่แค่ไผ่เลี้ยงแต่ปลูกไปปลูกมาเนี่ยมันเริ่มเริ่มจะเบ่งไซส์แล้วเนี่ยเห็นไหมครับนี่ก็คาดว่าเราตั้งใจว่าเออเอามาแทนไผ่เลี้ยงนะครับ อ่ามันก็เริ่มเริ่มสวยแล้วครับนี่เห็นไหมครับกอนี้ ช่วงต้นฤดูเลยนะตอนนี้นี่เราลดน้ำนะครับประมาณเข้าปีที่อ่าเข้าเข้าสี่เดือนไม่ใช่เข้าปีเข้าสี่เดือนแล้วครับเนี่ย ตั้งแต่ธันวามาก็ลดไปเรื่อยนะครับ พึ่งมาลดจริงจังดูดิครับนี่ออกหน่อแปดหน่อเอามาไล่กันหน่อยนี่หนึ่งสองอันนี้หนึ่งอันนี้สองนี่ หนึ่งสองนะครับมานี่สาม สามนี่ครับ สามนี่สี่ สี่ ห้าหกนี่ใหญ่แล้วยาวแล้ว ห้าหก เจ็ดแปดอยู่ข้างในครับข้างในโน้นเจ็ดแปดครับ อ่าโอเคตอนนี้ก็แล้วลำเขาสวยนวลป่องมันแผลบ นวลป่องมันแผลบ ได้ทั้งสองแบบเลยคือนวลป่องแล้วก็ลำมันเรียบลื่นมันแผลบครับ อ่าอันนี้ก็ ความหนาก็ไม่ถึงขนาดหนามากมากนะครับแต่ก็ไม่ขี้เหร่ นะครับเรามีแม่พันธุ์อยู่ประมาณสามสี่กอ นะครับ นั่น ดูนะครับก็ตอนนี้อ่าเราก็ตอนกิ่งไปเรื่อยๆมีกิ่งไม่เยอะครับน่าจะหกหรือเจ็ดกิ่งเองครับมันยังไหมครับช่วงแรกๆเราไม่ค่อยได้ทำพันธุ์นะและนี่เรากำลังมาเร่งจำนวนมันอยู่อ่าอันนี้คือฟ้าหม่นมรกตครับ อ่าลุงก็มาบำรุงครับอันนี้ช่วงนี้เราบำรุงอันนี้ใส่ขี้วัวนะครับใส่ขี้วัวเข้าไปเนี่ยหมดเนี่ยหนึ่งกระสอบครับ แล้วก็ลดน้ำ นะครับ ลดน้ำอย่างดีอันนี้ค่อนข้างร่มนะครับแดดไม่ค่อยจัดแต่มันก็ เพื่อให้เจริญเติบโตต่อเนื่องเราก็เลยอัดปุ๋ยเข้าไป อ่าโอเคนะครับขอบพระคุณในการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ